จากกรณีที่หมอปลา มือปราบสัมภเวสี ได้เผยแพร่คลิปเสียงปริศนาที่มีบทสนทนาของบุคคลในคลิป ซึ่งอาจมีส่วนช่วยให้คดีของน้องชมพู่มีความคืบหน้าไปได้บ้าง และนำไปมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุด นายกิรติ สมคิด อายุ 50 ปี หรือหมอเอก ฝ่ามือพลังจิต วันนี้ขึ้นโรงพัก แจ้งความร้องทุกข์กับสภ.เมืองอุบลราชธานี ดำเนินคดีกับหมอปลา ในฐานะที่หมอปลานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และหมิ่นประมาทในการโฆษณา หมอเอกได้กล่าวว่า ที่ผมต้องแจ้งความเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเอง เพราะหมอปลาปล่อยคลิปนี้ออกมา เนื้อหามันไม่ใช่ความจริง บางส่วนในคลิปมีการพาดพิงไปถึงตนเอง ในเรื่องเงินบริจาคของแม่น้องชมพู่ หมอเอกเองบอกว่ามันไม่เป็นความจริง คุณเอาข้อมูลนี้มาได้ยังไง ไม่ตรวจสอบก่อนแล้วไปแชร์แบบนี้ ผมเสียหาย ผมเสื่อมเสียชื่อเสียง และผมมีธุรกิจต่างประเทศ อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด อาจทำให้ผมเกิดความเสียหายได้ ตนเองยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ไม่มีมวยล้ม และทุกคนต้องรู้ว่า ไม่ใช่อยากจะพูดอะไรก็พูดได้ เพื่อให้ตนเองนั้นโด่งดัง และยังบอกว่าหลังจากหมอปลาแชร์คลิปออกไป มีบรรดานักเลงคีย์บอร์ด พิมพ์เข้ามาต่อว่าตนเองเต็มไปหมดเลย เราลองไปฟังคลิปบางส่วนของหมอเอกกันค่ะ
ที่นำคลิป EP 3 ไปเผยแผ่ ซึ่งเป็นคลิปแอบบันทึกเสียงผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับ ซึ่งมันทำให้เราเสียหายนะครับ เพราะว่าเรื่องที่เผยแผ่ลงไป แล้วก็เรื่องที่บันทึกเสียงเนี่ยมันไม่ใช่ความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าเรามีหลักฐานมีอะไร อันนี้ก็คือแจ้งหมอปลาแล้วก็ในเรื่องของเอานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็หมิ่นประมาทนะครับโดยการโฆษณา
ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากช่อง 8 มา ณ ที่นี้ค่ะ